เบิ่งซอยกัน หล่นคักหล่นเนี่ย หล่นจนกองโตโก้ พอดีว่ามันหล่นธรรมดาเด้ เก็บไปหมักไว้ละจ้า สิเอาบักกูดมาผสมนำอยู่ มันค่อยหอมดี กองกันอยู่นี่พี่ วันนี้ยังคักเลย กองกันโจโก้อยู่ <laughs> หลายคักดีเลย ทั้งสุกทั้งดิบ เก็บไปไว้ สิเอาไปหมักคือเก่านั่นล่ะ มันหลายแฮง หมักไว้แต่เฮ็ดน้ำยาล้างจานนั่นล่ะ ทั้งต้มไว้ ต้มหลายๆ ขวดเลยเด้ ต้มไว้ แต่ว่าก็สิต้มอีกอยู่ดอกรอบนี้ ต้นกูดอยู่บ้าน ก็สิเอากูดมาใส่นำ เฮ้ย บักกูดนำมันก็หอม แล้วก็บักนาวหมักใส่กัน ต้มใส่กัน เฮ็ดน้ำยาล้างจาน รอบนี้ก็สิต้มไว้นำอยู่ดอก พุ้นแม่กองเจ้าโก้อยู่พุ้นแม่ เดี๋ยวสิเต็มคุแล้วจะได้เอาไปเทไว้ เอาไปเทไว้ก็มา เก็บมาอีก แค่ต้นเดียวเด้นี่ โอ้ย มันหล่นคักหล่นแน่แท้ ต้นน้อยๆ หน่วยน้อยๆ ก็หล่นได้ จักเป็นอิหยังก็หล่นคักหล่นแน่ ถืกเคียงตัดหญ้าตัด ที่ตั้งต้นก็มอแต่สิหล่นคือกันเด้ ยังล่ะ เพราะว่าก็เห็นเขาหล่นเองแหละ รก รก รกคักหลายคัก เก็บไปหมักเลยจ้า ปีนี้ฝนดีเนาะ ปีนี้ฝนดี เป็นหมากก็เบิดปีเลยเด้ เป็นหมากได้กินตลอด ตลอดแล้ง แล้งก็ได้กินแต่ว่าบ่หลายอะนะ มันมาหลายช่วงนี้ล่ะ ตกฝนตกมานี่แหละ ทั้งดกทั้งโลนนี่แหละ กินบ่ทันนี่แหละ นี่ปลาอากลากอยู่ กองกันเนาะ ยังกระเด้บ่ถึง เข้าเก็บเลย เต็มแล้วคู่ นี่นะ ข้างใน เห็นบ่ โลนของข้างใน หน่วยใหญ่ๆ ก็มี พาพี่น้องเบิ่งหน่วยใหญ่ๆ หน่วยใหญ่ๆ หลายคัก ก็นะ กองอยู่ข้างใน กองอยู่ หลายยังวะ เอ้า บ่ได้เอามีดมานำ มาถางหญ้านำ ก็เอาง่าย พุ่น เอาไปทางในของเด้อพุ่น แขนเด้บ่ฮอดเด้อ จั่งซี้แหละ มันต้นต่ำเนาะ มันก็กองลงจั่งซี้แหม ก็เก็บยากอยู่เด้ พุ่น กองจะโกอยู่ทางในพุ่น สิได้เต็มอยู่ล่ะ ซอยกันเด้อ หลายคักว่ะ เอาไปเทไว้ก่อน ค่อยสิเอามาใหม่อีก กองโจโกอยู่ ทั้งต้นก็เหลืออยู่เด้ ทั้งต้นก็เหลือแน่อยู่ แต่ว่าก็ห่างแล้ว ต้นข้างหลายก็ห่างแล้วเนาะ ทั้งต้นนี้เด้อบัดนี้ ต้นนี้ก็กองอยู่พุ่น กองอยู่ทางใน โอ้ สิได้จะย่างเอามีดมาตัดเขี้ย เขี้ยหญ้าหรือเขี้ยบักนาว มันก็น่าเป็นเขี้ยหญ้า เขี้ยหญ้าเหรอ โอ้ ทั้งเขี้ยหญ้าทั้งเขี้ยบักนาว นี่แหละจ้า ต้นนี้โล้นห่างเหรอ โล้นคักหลายจนห่าง <laughs> เริ่มโล้นคักหลาย แต่ก็สิเหลือให้ได้กินอยู่ดอก เอ้า มานำคนเด่นหยังอีก อันนี้ก็เลย เห็นเนาะ ตีนเข่งบ่ได้เด้นี่ ก็นอนก็นอนเฝ้ากันอยู่นั่นล่ะ พุ้นน่ะ สะออนโพดโพเอ้ย เบิ่งดู โลนกองกันอยู่พุ้น หาแนวมาเคลียร์เอา ก็สิได้ พุ้น อยู่ทางใน เดี๋ยวไปเอาต้นนี้ก่อน พุ้นน่ะ โอ้ย โลนกองกันโจโก้อยู่พุ้น โพดอีหลีเด้ ทางพี้ก่อน ต้นนี้โลนจนห่าง ต้นนี้โลนหลาย โลนห่างล่ะ ไปเก็บกองไว้ก่อน ก็สิเอาถุงมาใส่ ไปเทออกนะ เทใส่กระจาดไว้ เทใส่กระจาดไว้ แล้วก็ โอ้ ตั้งขี้ดินมากองไปแจกเลย โอ้ อยากดึงต้นหญ้าต้นนี้ออกเด้เนาะ ดึงให้มันขาดกันนะ ดึงขาดแล้วเด้ล่ะ เต็มแล้วแม่กะคุแม่ เดี๋ยว คุไปเทก่อน ใส่กระจาดก็สิมาใส่เอาไหม โลนคักหลายห่างเลยล่ะ น้องเอ้ย โลนคักหลายห่างล่ะ ต้นก็มีแต่จอดตะโลนคือกันเด้ เอากระคุมากัน เขาสิมาเคลียร์เอา ที่ออกกัน โลนคักหลาย ก็สิเบิดต้นแล้ว ก็สิมื้อใดว่างก็ปาดต้มไว้นั่นละ ใส่ขวดไว้จักหน่อย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ว่างได้ ว่างได้ ฮัลโหล ฮัลโหล ได้เก็บมา ที่ใส่กระจาดนี้ไว้อะ ได้หลายคักเลยเด้ นี่ไปเก็บมาอีก ขอบคุณที่ชมคลิปจ้า